รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
อาจารย์แหม่มมีกิจกรรมที่หลากหลายมาก
คนที่เกษียณแล้วเนี่ยนี่คือโอกาสดี มันไม่มีอะไรจำกัดเราเลย เราสามารถเริ่มต้นทำกิจกรรมใหม่ๆได้เสมอ เราเป็นคนที่จะบริหารจัดการเวลาของตัวเราเอง วัยทำงานแล้วก็ทำเต็มที่ แต่เมื่อเราพ้นแล้วเป็นวัยเกษียณแล้ว เราก็ยังทำอยู่ แต่เราทำด้วยความสนุกมากขึ้นอย่างที่บอก อย่าให้มันมีความเครียดในการที่เราจะออกมาเผชิญโลกใหม่ๆ ดิฉันชื่อพัชราวลัย ชัยปาณี นับอายุปีนี้ก็ขึ้นปีที่ 70 แล้วค่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาก็รับราชการ เป็นอาจารย์ที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะบัญชีเนี่ยมี 5 สาขาวิชานะคะ สาขาวิชาบัญชี ธนาคารและการเงิน การบริหารการจัดการ การตลาด และก็สถิติ บัญชีของดิฉันเนี่ยก็คือเรื่องของการบริหารการเงิน นะคะดิฉันเป็นนักการเงินมากกว่านักบัญชี มีความรู้พื้นฐานทางบัญชี แต่ว่าเป็นนักการเงินมากกว่า นะคะแล้วก็ ตอนที่ยังรับราชการอยู่ ก็ตำแหน่งสุดท้ายทางการบริหารก็เป็นหัวหน้าภาควิชาการธนาคารและการเงิน ดิฉันก็ได้รับความไว้วางใจให้เป็นกรรมการนโยบายการเงินของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็ทำตั้งแต่ก่อนเกษียณจนกระทั่งจนถึงทุกวันนี้ ก็ยังปฏิบัติหน้าที่นี้อยู่ ตอนที่เกษียณเนี่ยก็คือ มันรู้สึกอิ่มตัวกับการสอนแล้ว ก็อยากจะไป ใช้ชีวิตทางด้านอื่นบ้าง เพราะตอนที่ยังรับราชการอยู่ก็ทั้งสอนแล้วก็ทำงานบริหาร นะคะ ซึ่งมันก็เป็นความเครียดพอสมควร แต่ขณะเดียวกันเนี่ย เรามีงานอื่นที่ควบคู่กันไปก็คือการดูแลทีมบาสเกตบอลให้กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายอาจารย์แหม่มในวัย 70 ปี เล่นบาส exercise อย่าง happy เล่นบาส exercise อย่าง happy กิจกรรมดีๆ ต่อตนเองและสังคม
ที่ฉันสนใจแล้วก็ชอบกีฬาบาสเกตบอลก็เพราะเล่นกีฬาบาสเกตบอลตั้งแต่เด็กนะคะ ตอนสมัยเด็กเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนมาตาเดอีวิทยาลัย ก็เล่นบาสเกตบอลมาตั้งแต่ตอนนั้น แล้วจนเข้าเรียนมหาวิทยาลัย ก็เล่นบาสเกตบอลให้ทั้งคณะแล้วก็ทั้งจุฬาด้วย และกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังมีทีมบาสเกตบอลที่เล่นอยู่ประจำทุกบ่ายวันเสาร์ ก็เรียกว่าไม่เคยทิ้งกีฬานี้ไปเลย กีฬาบาสเกตบอลเป็นกีฬาปะทะแล้วต้องใช้แรง หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะอายุขนาดนี้แล้วยังเล่นได้อยู่หรือ ก็ขอบอกว่าเนื่องจากว่า ดิฉัน maintain มาตลอด คือไม่เคยหยุดเลย นะคะแล้วก็เวลาเล่นเนี่ยเราก็คำนึงถึงความปลอดภัย คือเราไม่ทำอะไรที่เกินตัวเองไป พูดว่าเล่นบาสเกตบอลแต่เราก็เล่นไปตาม pace ตามกำลัง แล้วก็เล่นไปตามวัย 70 นี่แหละค่ะ แต่มันเป็นกีฬาที่แม้แต่คุณหมอประจำตัวก็แนะนำนะคะว่าไม่ให้หยุด หน้าที่ของผู้จัดการทีมบาสเกตบอลต้องทำอะไรบ้าง ความหมายผู้จัดการคือว่าเราก็แทบจะต้อง ดูในทุกๆเรื่องในการเตรียมตัวที่จะเข้าสู่การแข่งขัน ดูแลตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ตารางการซ้อม ตั้งแต่เรื่องของ สถานที่ฝึกซ้อมนะคะ เรื่องของการเตรียมตัวนักกีฬา เราต้องเป็นคนไปจัดหาโค้ชมานะคะ แล้วโค้ชเนี่ยก็ควรจะมีโค้ชทั้ง โค้ชเรื่องฟิตเนส ก่อนเพราะว่ามันต้องบิวอัพกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็ปลุกกล้ามเนื้อเพราะบาสเกตบอลเนี่ยมันเป็นกีฬาที่เคลื่อนไหวเยอะ การจัดการเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของ physical อย่างเดียวนะคะแต่ทีมกีฬาเดี๋ยวนี้ก็จะพบว่าเรื่องของจิตวิทยาก็เป็นเรื่องสำคัญ นะคะดังนั้นในเวลาที่ เรามาเฝ้าดูเขาฝึกซ้อม หรือว่าเราไปดูตามเกมการแข่งขันเนี่ยนะคะเราก็จะพบว่าในแต่ละกรณีเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน บางทีเจอคู่แข่งขันที่อาจจะชื่อชั้นอ่อนกว่านะคะเราก็จะต้องบอกเด็กว่า จะมาทำแบบเหยาะแหยะไม่ได้นะคะเราจะต้องคีปมาตรฐานรักษามาตรฐานของเรานะคะหรือเวลาที่ไปเจอคู่แข่งที่ เขามีตัวที่ดูเปรียบฝีมือและดูจะเหนือกว่าเรา ก็ต้องมีปลุกระดมให้มีจิตใจที่เข้มแข็งที่จะต้องไม่ย่อท้อและไม่ไปกลัวเราก็ต้องดูว่าในผลการแข่งขันวันนั้นเนี่ยเป็นไงเด็กๆเล่นเต็มที่ไหมนะคะมีจุดไหนที่ มันจะพัฒนาได้อีกมีจุดไหนที่เราควรจะต้อง ตักเตือนเขา ก็เป็นหน้าที่ของผู้จัดการทีมแข็งแรงหน่อยงั้นแหละ การที่เราเป็นนักบาสเกตบอลด้วยอันนี้ก็ช่วยมากเพราะทำให้อย่างน้อยสุดถึงเราจะไม่เก่งในขั้นของการเป็นโค้ชแต่เราก็เข้าใจเกมพอสมควรนะแล้วก็เข้าใจความกดดันในขณะนั้นแล้วก็เข้าใจว่า พอที่จะมองเกมออกนะอันนี้ก็มีส่วนช่วยมากมากกว่าถ้าสมมติมันไม่รู้จักเกมนี้เลยเนี่ยมันก็ยากดังนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้จัดการทีมกีฬาแต่ละประเภทชนิดกีฬาเนี่ยก็จะต้องมีความรู้ความเข้าใจหรือพื้นฐานของกีฬานั้นๆพอสมควร คือตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยครั้งที่ 50 เลยที่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นเจ้าภาพ นะคะก็ เราแข่งรอบแรกผ่านไปแล้วนะตอนนี้เราเข้ารอบ2เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันหยุดวันเดียวแล้วพรุ่งนี้แข่งนะคะเราเอาเด็กกลับมาตั้งแต่เมื่อวานเมื่อเช้าก็มี session ของการซ้อมยิงบอล นะเรื่องของการ shooting นะคะในทุกๆจุดนะคะไม่ว่าจะเป็นใต้แป้นลูกโทษหรือว่าจุด3แต้มนะคะก็ให้ซ้อมนะคะแล้วก็ส่วนรอบเย็นเนี่ย ก็จะเป็นการวิ่งบอลแล้วก็เดี๋ยวก็จะเป็นเรื่องของเกม นะคะเดี๋ยวโค้ชก็มาในเรื่องของระบบว่า เรารู้แล้วว่าเราจะแข่งกับใครในวันพรุ่งนี้นะเราจะวางแผนไว้ยังไงก็จะมีการซ้อมแผนกัน
อาจารย์แหม่มตอนนี้นี่ 69 ปีครับเรียนอยู่ที่บัญชีจุฬาแล้วพอจบมาแล้วเนี่ย ก็ไปเป็นผู้จัดการทีมบาสเกตบอล ของจุฬานี่เป็นเรื่องกีฬาเลยนะฮะ แล้วก็พอตัวเองเรียนบัญชีมานอกจากจะเป็นผู้จัดการทีมบาสเกตบอลจุฬาแล้วใช้ความรู้ความสามารถที่ตัวเองเรียนบัญชีมาเนี่ยมาเป็นกรรมการนโยบายการเงิน ให้กับจุฬา
อืมครับ
สำหรับผู้สูงวัยแล้วถ้าเราเจาะไปถึงเรื่องของสมรรถภาพของสมอง จะมีการลดลงหรือสมรรถภาพของสมองนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างในผู้สูงวัยฮะ
ครับในผู้สูงวัยนะครับหรือผู้สูงอายุเราครับเมื่ออายุมากขึ้นเรื่อยๆครับแน่นอนว่าความสามารถของสมองก็จะค่อยๆลดลงไปตามอายุนะครับ
ครับ
เราอาจจะเริ่มจำความจำระยะสั้นได้ลดลงครับอาจจะเช่น เอาของไปวางเดินไปทำอย่างอื่นเอ๊ะฉันวางของอยู่ตรงไหนนะอันนี้ครับเรียกว่าความจำระยะสั้น
อื ม ครับ
อาจจะมีหลงลืมบ้างแต่ว่าจะไม่ลืมจนถึงกระทบการใช้ชีวิตประจำวันครับอย่างอาจารย์แหม่มอย่างเงี้ยยังสามารถทำกิจกรรมทางการเงินได้อยู่อันนี้ไม่กระทบแน่นอนครับหรือบางคนถ้าในกรณีที่ลืมเช่นบางคนลืมปิดเตาแก๊ส
อืม ฮะ
ไฟไหม้เตาแก๊สอะไรเงี้ยก็คืออันนี้เป็นลืมที่เริ่มส่งผลกระทบแล้วครับอย่างวัยหลังเกษียณมาไม่อยากให้ยึดติดกับคำว่าเกษียณเท่าไหร่ครับ ไม่ใช่ว่า60ปีแล้วเราจะต้องหยุดทำงานจริงๆ60ปีแล้วเรายังทำงานต่อเนื่องได้นะครับถ้าเกิดว่าสมรรถภาพสมองเราเนี่ยยังดีอยู่ทำได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการคิดวิเคราะห์การวางแผนทางการเงินสามารถทำได้ครับ
อืม ครับ อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าในรายที่เริ่มมีความจำที่ถดถอยลง
ครับ
เริ่มมีการทำแล้วผิดพลาดมากขึ้น ไม่เชิงว่าให้หยุดทำนะครับแต่ให้เลือกทำที่ง่ายมากขึ้นกว่าเดิม
อืม
หรือในบางกรณีก็คือมีคนที่จะเข้ามาช่วยตรวจสอบภายใน ในตอนภายหลังครับว่าสามารถทำได้ถูกต้องครบถ้วนหรือเปล่าสามารถ นำมาคิดวิเคราะห์ผลทั้งหมดได้เหมือนเดิมหรือเปล่าครับ ทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปห้ามเขาไม่ให้ทำเลยครับมันก็คือการทำให้เขาลดคุณค่าลง ไม่ภูมิใจในตนเองอาจจะเกิดปัญหาอื่นตามมาด้วยซ้ำครับจริงๆพอเห็นว่าอาจารย์ทำหลายอย่างพร้อมกันใช่ไหมครับก็อาจจะเกิดความเครียดได้
อืม ครับ
อาจจะแนะนำในเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญของกิจกรรมที่ทำครับ
อืม
เช่นอันนี้สำคัญมากที่สุดทำเป็นอันดับหนึ่งก่อน เมื่อทำสำเร็จแล้วถึงจะค่อยทำความสำคัญลำดับรองลงมาเพื่อไม่ให้กดดันตัวเองมากเกินไปแล้วก็ไม่เกิดความเครียดครับ
อืม อาจารย์แหม่มมีกิจกรรมที่หลากหลายมาก
ใช่ครับ
หลายอย่างมากในทุกวันนี้ที่ทำอยู่นะฮะ อาจารย์จิตรโรจน์คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีไหมครับ
ดีมากเลยนะครับเพราะว่าอย่างยกตัวอย่างของอาจารย์แหม่มเนี่ยไม่ว่ากิจกรรมทางสมองอาจารย์แหม่มก็ยังทำอยู่ต่อเนื่องก็คือการจัดการด้านการเงิน
อืม ครับ
ในเรื่องกิจกรรมทางกายอาจารย์แหม่มก็ยังมีความหลากหลายอีก ไปผมว่าอาจารย์เองก็น่าจะมีความสามารถในด้านบาสเกตบอลด้วยเหมือนกันครับแล้วก็ยิ่งในตอนนี้อาจารย์เพิ่มความสามารถในการดำน้ำ
อาฮะ ดำน้ำเข้าไปอีกอืม
จริงๆการว่ายน้ำการดำน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากของการออกกำลังกายครับเพราะว่าได้ทั้งในเรื่องของกล้ามเนื้อข้อต่อ
ครับ
แล้วก็ได้เรื่องของการระบบการสูบฉีดไหลเวียนเลือดอย่างเงี้ยครับจะทำให้ช่วยลดความดันโลหิตสูงได้เหมือนกันครับแล้วก็ช่วยป้องกันพวกข้อเข่าเสื่อมได้เหมือนกันครับ
อืม
เรียนมา3 ปีได้แล้วค่ะดิฉันก็มีเพื่อนอยู่ชุดหนึ่งที่ เรียกว่าเราเป็นกลุ่ม เป็นพวกชอบเที่ยวแบบผจญภัยเราก็มีความรู้สึกว่าเราเช่าเรือไปเที่ยวซิมิลันกันดีกว่านี่ในการไปซิมิลันเนี่ยมันก็มีอยู่ 2-3 คนในทีมที่เขาดำน้ำ พวกเราเนี่ยก็ snorkel เราถือว่าเราว่ายน้ำได้นะคะแต่ว่าทุกครั้งที่เขาขึ้นมาเขาจะบอกโอ้ยข้างล่างมันสวยมากงู้นงี้งี้งั้นใช่ไหมคะเราก็บอกว่า เราก็เห็นเหมือนกันคือคุยทับกันอะเราก็เห็นเหมือนกันเธอแค่ลงไปต่ำกว่าเราเนี่ย10 กว่าเมตรเองอ่ะก็โอเคอยู่งี้ไปจนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งเขาเรียกว่าเกาะภาษาไทยเนี่ยเรียกกันว่าริชริว เขาเรียกกองหินอันเนี้ยนะคะ เขาไม่ให้ลงไป snorkel เขาอนุญาตแต่การ scuba dive คือดำ สวยไม่สวยไม่รู้แต่ราคาคุยต้อง มหากรรมมากเพราะว่าเราไม่ได้ลงไป <laughs> ดิฉันก็ติดอยู่ในใจตลอดเวลานะเอาละมันจะยังไงขนาดไหนกันพอกลับมากรุงเทพ ก็นั่งคิดไปคิดมาแล้วก็เลย เอาละ ปรึกษาว่าเขาไปเรียนดำน้ำที่ไหนกันก็ได้ชื่อคุณครูแล้วก็ขอไปเรียนเลย ขอเรียนตัวต่อตัวเลยด้วยเพราะว่าเป็นคนใจร้อนคือจะทำอะไรก็ทำให้มันเสร็จไปเลย ก็เลยไปเรียนดำน้ำนี่แหละค่ะ ที่นี่เป็นที่ที่ครูเขาใช้สอนตอนเรียนน่ะมันก็ไปทะเลเลยไม่ได้ถูกไหมฮะเราก็จะเรียนจากในสระ ก็จะมีเรียนทฤษฎีก่อน นะคะเรียนทฤษฎีให้เข้าใจว่า ในการดำน้ำเนี่ยนะคะมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะแล้วก็ลงไปในน้ำเนี่ยมันจะมี คือใต้น้ำเนี่ยกับบนน้ำกับบนบกมันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะก็สอนให้เราเข้าใจถึงเรื่องของความดันต่างๆเพื่อความปลอดภัยของเราเองในการดำน้ำ อุปกรณ์ดำน้ำที่สำคัญที่สุดก็ต้องเป็นแท้งนะคะเพราะว่ามันเป็นที่บรรจุอากาศที่เราต้องใช้หายใจเวลาที่เราลงไปอยู่ใต้น้ำตัวที่จะทำให้แท้งตัวนี้มาหาปากเราได้ ก็คือ ตัวนี้ที่เขาเรียกว่า regulator ตัว regulator ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่เชื่อมถัง จากถังเนี่ยมันก็จะมาเข้าปากเราในตัวเล็กตัวนี้มันก็จะมีตัวที่จะบอกว่าระดับอากาศเนี่ย มันมีอยู่เท่าไหร่ ซึ่งปกติเนี่ยเขาจะบรรจุไว้ประมาณ200 บาร์ คืออยู่ที่เลข200นะคะทีนี้พอมันลงไปจนถึงระดับสัก50ก็ต้องส่งสัญญาณกันแล้วว่ามันใกล้หมด นะคะเพราะในใต้น้ำเนี่ยการให้สัญญาณมือก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องเรียนด้วย อีกอันหนึ่งคือที่สำคัญคือตัวนี้ที่เราเรียกว่าตัว BCD ก็คือเราจะเอาตัว BCD เนี่ยไปสวมกับถัง นะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ถังเนี่ยขึ้นมาอยู่บนหลังเรา นึกออกไหมคะอย่างเงี้ย ค่ะ ก็ BCD นี่ก็ประมาณสัก2 กิโลได้ นะคะเดี๋ยวลองไปสวมดูก็ได้นะคะ ซึ่งตัว BCD เนี่ยนะคะมันก็จะเข้าไปสวมกับถังเนี่ย เข้าไปสวมลงไป นะคะอย่างเงี้ย นี่ก็กลายเป็นมนุษย์กบตรงเนี้ยถังก็อยู่บนหลังเราได้อย่างเงี้ยแล้วก็สวมเสื้อต่อ นะคะแล้ว regulator ก็สวมตรงนี้แล้วก็มาใส่ปาก ก็เป็นอุปกรณ์ ที่สำคัญ3ชิ้นในการดำน้ำ ก็ทำความคุ้นเคยกับอุปกรณ์ นะคะแล้วก็ต้องมีท่าในการที่จะก้าวลงไปในน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รวมทั้ง buoyancy คือเข้าไปแล้วเลี้ยงตัวอยู่ข้างล่างให้ได้ ไปสอบครั้งแรกพัทยา พัทยาส่วนใหญ่นักเรียนทุกคนในกรุงเทพก็จะไปสอบที่พัทยาเพราะว่ามันใกล้เราต้องดำน้ำเราต้องมี certificate นะคะคือ certificate อันแรกเขาเรียกว่าเป็น open water ก็ทำให้เราสามารถดำน้ำในระดับความลึกไม่เกิน 18 เมตร Advanced เนี่ยก็จะต้องมีการรู้จักการใช้เข็มทิศดูทิศเป็น นะคะแล้วก็รู้จักใช้อุปกรณ์ต่างๆมากขึ้น นะคะมันก็จะทำให้เราดำได้ลึกลงไปกว่า 18 เมตร มันก็เป็นการเปิดโลกใหม่จริงๆเปิดกิจกรรมใหม่นะคะแล้วดิฉันก็คิดว่า อายุเนี่ยไม่เกี่ยวเลยนะเพราะเวลาที่เราลงไปใต้น้ำเนี่ย มันไม่ได้หนักมันไม่มีความน้ำหนักไงเพราะว่าน้ำจะแบกทุกอย่างแทนเราหมดใช่ไหมคะ แล้วเราก็ปฏิบัติตาม สิ่งที่เราเรียนมา ทำตัวให้สบายๆอยู่ใต้น้ำนะคะก็มีความรู้สึกผ่อนคลายด้วยนะคะ แล้วก็ ติดใจอ่ะชอบอ่ะ ความสุขในการดำน้ำของดิฉันเหรอคะ ก็คือการได้ค้นพบว่ามันมีโลกอีกโลกหนึ่ง ที่มันน่าสนใจ มันมีความสวยงามแล้วเขาก็มีชีวิตของเขา นะคะได้มีโอกาสเห็นสัตว์ทะเลแปลกๆตั้งแต่สัตว์ใหญ่ประเภทฉลามหรือฉลามวาฬลงมาถึงปลาสวยงามต่างๆซึ่งมันสวยจริงๆนะคะและเป็นฝูงปลาที่มหัศจรรย์มากในการรวมตัวของพวกเขา แล้วก็ เลยไปถึงสัตว์ตัวเล็กที่เขาเรียกเป็นหนอนทะเล เล็กจนแบบไม่รู้เขาจ้องอะไรกันเนี่ยแล้วเราก็เป็นคนตาสั้น ก็อาศัยไปชะโงกดูแล้วก็ดูผ่านเลนส์กล้องพวกที่เขาถ่ายรูปใต้น้ำนะคะดิฉันยังไม่ได้เก่งถึงขนาดมีการถ่ายรูปใต้น้ำคือแค่ประคองตัวเองให้โอเคอยู่นี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วพอมองผ่านกล้องเนี่ยเราก็จะเห็นเลยโอ้โหมหัศจรรย์ของโลกใต้น้ำมันมีเยอะจริงๆ เกมนี้ก็เป็นเกมที่2ของจุฬาเกมแรกก็ชนะไปแล้วค่ะวันนี้แข่งกับม.บุรพาในสายเรามี4ทีมแล้วก็จะแข่งเพื่อจะหาผู้ชนะ2ทีมเป็นที่1ที่2เข้ารอบต่อไป ขอให้ตั้งใจนะสมาธิต้องไม่หลุดนะไม่ว่าเกมจะยากหรือเกมจะง่ายต้องตั้งใจเล่นนะคะถ้าใครมีลูกเหม่อลูกเอ๋อเนี่ย เดี๋ยวต้องบอกโค้ชทำโทษเลย นะคะวันนี้ตั้งใจให้ดีๆสร้างความมั่นใจกับตัวเองให้มากๆ
สนุกนะ ไปเข้าห้องน้ำแล้วเราเจอกันข้างบน
เฮ้ วันนี้ค่ะถ้าพูดตามชื่อชั้นแล้ว เราน่าจะผ่านได้ เครื่องยังไม่ติดค่ะเครื่องจะไปติดประมาณ quarter ที่2หรือ3ไปพลาดง่ายๆหลายลูกใต้แป้นนะคะ ก็เป็นไปตามเป้าหมาย นะคะขอบคุณที่ช่วยกันเล่นแต่ว่าต้องให้ดีกว่านี้อีก เครื่องมันไม่ติดเลยอะคิวแรกอันนี้ไม่ได้เลยนะเล่นกับเชียงใหม่นี่ ต้องมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะที่เหลือก็เทคนิคก็ต้องฝาก พี่ฝนกับ พี่ปุ๊กแล้วว่าเราจะเล่นกันแบบไหนในวันมะรืนนี้
คุณค่าของอาจารย์แหม่มเองนะครับก็คือความสามารถที่อาจารย์ยังสามารถคงสมรรถภาพและเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นได้ซึ่งผมว่ามีบุคลากรทางการเงินไม่เยอะมากหรอกครับที่มีความสามารถระดับนี้ซึ่งคุณค่าของอาจารย์แหม่มครับก็เป็นตัวอย่างแล้วก็ส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังได้ต่อไปเหมือนกันครับ
อืม ครับ
นอกจากนี้ครับการที่อาจารย์มีคุณค่าแบบนี้ครับมันก็จะเป็นการเพิ่มปฏิสัมพันธ์ต่อคนรอบข้าง
อืม
อาจารย์เองก็จะห่างไกลกับโรคไม่ว่าจะเป็นโรคทางกายครับและก็โรคทางจิตใจ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเวลาเราไปพบปะครับมันก็จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันมีการทำกิจกรรมร่วมกันใช่ไหมครับอย่างในคนไข้ของผมเองครับก็จะมีการทำกิจกรรมกลุ่มเช่นการไปออกกำลังกายด้วยกัน
อืม ครับ
ที่เขาชอบมาบอกบ่อยๆก็จะมี line dance มีเต้นลีลาศ
อา
รำกระบี่กระบองอันนี้ตามหมู่บ้านหรือว่าตามสถานที่ที่เขาเป็นที่พบปะกันนะครับ
<chuckles> ครับ
ซึ่ง คนที่ทำกิจกรรมเหล่านี้ครับทุกครั้งที่มาเล่าเนี่ยก็จะเล่าด้วยท่าทางที่มีรอยยิ้มสดใสมากๆเลยแล้วก็
อืม
ก็แสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยยัง มีความสามารถของสมองที่ดีอยู่ แล้วก็ไม่มีภาวะซึมเศร้าเกิดขึ้นในส่วนนี้ อาจารย์แหม่มเองก็คือเป็นแบบอย่างที่ดีมากในการที่จะเป็นตัวแบบอย่างของผู้สูงอายุที่ทำกิจกรรมได้หลากหลายและครบถ้วนมากๆครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางร่างกาย
ครับ อืม
กิจกรรมทางสมอง กิจกรรมทางสังคมที่อาจารย์ยังปฏิบัติอย่างต่อเนื่องมาตลอดครับ
ครับ
การเงินการจัดการช่วยบริหารสมองตัวเองคร่ำวอดในวงการบัญชีอาจารย์แหม่มคนนี้ใช้ความชำนาญต่อไปเป็นเรื่องดีของคนสูงวัยเป็นเรื่องดีของคนสูงวัยทำกิจกรรมมาทำให้เราเอ็กซ์ไซส์ตัวเองอ่ะ
ทีนี้คนที่เกษียณแล้วเนี่ย นี่คือโอกาสดี มันไม่มีอะไรจำกัดเราเลย เราเป็นคนที่จะบริหารจัดการเวลาของตัวเราเองเราก็สามารถที่จะเลือกทำในสิ่งที่ เราเคยสงสัยหรือเคยอยากก็เอามันมาทำตอนนี้นี่แหละ ดิฉันเชื่อประโยคนึงที่เขาบอกว่าแรงเกิดเพราะแรงใช้
เล่นบาสเป็นผู้จัดการทีมมันคือ
คือเรายังมีแรงอยู่ตลอดเวลา
big dream ของคนสูงวัย
ก็เพราะว่าเราทำอะไรแต่ไม่อะไรอยู่ตลอดเวลา
ได้สังคมได้ความท้าทายและช่วยจุดไฟให้เราไม่ชราเล่นบาสเป็นผู้จัดการทีมมันคือ big dream ของคนสูงวัยได้สังคมได้ความท้าทายและช่วยจุดไฟให้เราไม่ชราเอาเด็ก
เราเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ มีเพื่อนหลายกลุ่มมากเลยเขาทำอะไรก็ทำไปด้วยเขาไปเที่ยวเราก็ไป นะเขาไปเล่นกีฬาเราก็ไป เขาไปดำน้ำเราก็ไปอย่างนี้เป็นต้นและฉันคิดว่าการมีเพื่อนหลายกลุ่ม หลายวัย นะคะเป็นสิ่งที่ช่วยกระตุ้นให้เราเนี่ย มีความกระฉับกระเฉงแล้วก็ทุกวันตื่นขึ้นมาก็
เป็นเรื่องดีของคนสูงวัยเป็นเรื่องดีของคนสูงวัยแต่อาจารย์แหม่มไม่สูงวัยเพราะเอ็กซ์ไซส์ตัวเอง
คิดแล้วว่าวันนี้ มีนัดที่ไหนจะต้องทำอะไรบ้าง เราไม่เคยหยุด เราทำ อาจจะทำน้อยลงเหมือนเมื่อตอนที่อายุทำงานนะแต่ทำด้วยความสนุกมากขึ้น
สายจานแหม่มในวัย 70 ปี เล่นบาสเอ็กซ์ไซส์อย่าง happy กิจกรรมดีๆ ต่อตนเองและสังคม เอาซ้ายขวาซ้าย